กำลังเตรียม ใบน้อยหน่านะครับ นี่บริษัทกำจัดเหา บริษัทกำจัดเหา กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับ ใบน้อยหน่าครกแล้วก็สาก แล้วก็คน ใช้กำลังงานคน อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ถุงพลาสติก
เอานี้แหละ
ถุงพลาสติกไว้คลุมศีรษะ สูตรโบราณโบราณ เหล้ายังไม่มาเลยมันตำเมา เอ้าคนเด็ดก็เมาเนี่ยทิ้งมาข้างหลังเนี่ย ใบอ่อนก็ใช้ได้ใบอ่อนก็ใช้ได้ อ่าเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมาอย่าจมนะเดี๋ยวเมา
มิวสิกอย่าเพิ่งใส่
อืม
ของอาจารย์น่ะ
ฮะ
เคยเห็นอาจารย์
อ่า อืม
ทำตรงนี้แหละ
อืมเอาตรงเนี้ย เอาจะได้เอาจะได้กลัวแดด ก็ละเอียดเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ กลิ่นอ่ะ
ปิ๊กไปเอาโค้กมา
อ่ะอีกอันหนึ่งไปครกเงืออ่ะมันครกนี้มันเล็กเกินไป
มิวสิกไปเอาโค้กมาอีกให้ปิ๊กสองอันให้ปิ๊กทำเดี๋ยวโค้กแตกอีกเดี๋ยวป้าหมอ
อ่ะไป คน อ่า เอาอย่าไปเคาะอย่างนั้นนะเอาเอามือเกลี่ยลงไป อ่าถ้ามันจะแตก อ่า แล้วก็เท
ให้หมดเลยไหม
เทเหล้าบางส่วนลงไปในนี้ก่อนเพื่อจะล้างอ่า อ่าล้างล้างไปรวมนั้น อ่าคนให้ในทรงในสากอะไรให้มันเรียบร้อย
เฮ้ยมันเย็นอ่ะ
โอเคแล้วทั้งหมดแล้วก็เทลงไปในนั้น ดูมันจะล้นไหมอ่ะ อ้าวเรียงหัวเข้ามาที่เรียงหัว อ่า อ่านั่นแหละ ค่อยๆขยี้ขยี้กดกดลงไปกดกดลงไป เอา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 ล้นแล้ว อ่า อ่ามา อ่านั่งลงไป อ่าแล้วแล้วไอ้
โอ้โหหาว
หา
นู่นนู่นนั่นแหละเหาเยอะ
อืม
นู่นดูอ่ะ
ต้องบอกคนอื่นว่าเหาเยอะมากตัวเองนั่นแหละ
นั่นแหละมันจะได้หายคันเข้าใจไหม เอาเอาหัวออก
เทเนี่ย ให้มันเต็มหัว อ่า
ก็มิวสิกไปล้างน้ำเลยนู่นนู่นนู่นไปล้างน้ำไปล้างน้ำ
อ่า ไปพรมไปพรมหัวนิดหน่อยก่อน
จ้าจะได้กินแล้วจะเมาแล้วเนี่ย โอ๊ย
<laughs>
ไม่จะ
มาเอาที่ที่ปิดหัวมา
จ้ามันหมุนอ่ะ
เอาที่ปิดหัวอ๋อนั่นแหละมันถึงตาย ถ้านั้นมันไม่ตาย
หัว
จ้ามันจะเข้าตาหนูปะเนี่ย
อ่าอย่าให้มันเข้าตาสิ อ่าอันไหน อ่าเอาแพ้มาให้หน่อยไม่มีมือแล้วอ่าโอ้อยู่นี่เองอ๋ออ่าอ่านั่นแหละอย่าพูดมากถ้าพูดมากมันเข้า
ไม่ได้
อ่าเอาผ้าเตรียมไว้เอาผ้ามา
เงยหน้า
ผ้ามานั่นด้วย
อร่อยไหมพี่บัว
นั่นแหละ
แหวะมาล้าง
อ่า จัดเข้าไป อ่า เจ็ดวันห้ามเอาออก
เอาผ้ามาให้หน่อย
นะ อ่า
ไม่สิพี่ให้พี่งานพี่ให้พี่งาน
พอพ่อเนี่ยแหละ ไม่ต้องหมักไม่ต้องเลย
อ่า อ่าไปอ้าวลายต่อไปลายต่อไปอ้าวใคร
โนโน่
จับจ้าจ้า
ทำให้เสร็จไป
อ่าลุกออกไปลุกออกไปคน
อาจารย์จับ
อ่าเช็ดตาเช็ดตาเขาจะหลับตาแล้วก็เช็ดตาอ่า อ่าหาที่นั่ง อ่าอ่า หลับตาไว้ หลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้ หลับตาไว้ อ่าหลับตาไว้หลับตาไว้ อ่า หลับตาหมวกมาสวมเข้าไปอ่าอ่าไม่ได้ อ้าวอ้าวคุณปุ๋ยมาช่วยจัดรูปแบบทรงหน่อยอ่ะ
พ่อทางนี้ งานนี้เลย
ล้างหน้าไปล้างหน้า จับจับน้องล้างหน้าก่อน
อ่ะเอาภาพเช็ดเอาแผนกคนต่อไปอ่ะคนต่อไป
มันจะไปเบลไม่เอาอ่ะ
อ่ะ
มา
พ่อไม่เอาแม่แม่ทำแม่ในนูนู
เอาเบลพิงกี้
เอาหนูโน่เอาเร็ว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 
ไป
โนโน่อยู่ไหนโนโน่มาแล้ว
โนโน่เปียกอยู่แค่นั้นเองหัว
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาไปไหนเลยโนโน่
เอาเอาเร็วเร็วนะเร็วเล่ามันนั้นก่อนนะเนี่ย อืม อ่าอ่า
เดี๋ยวเสื้อนูนูก็จะเปื้อน
อ่าเพื่อนก็บอกให้ไปนั่นก่อนนะ
นี่คนนี้เอาหนักๆเลย
อย่าอ้าปาก
อยาก
โอ้ยพ่อ
หืมโอ้โอ้กบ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  ผัดกะเพราอร่อยนั่นน่ะ โอ้
หนูใจเย็นๆ
เย็นมันไม่หาย
มากี่นาทีอ่ะ
โอ้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ได้ถามอยู่ไปสามนาทีใช่
กี่ชั่วโมงอ่ะพี่เบล
เย็นๆค่อยเอาออก
เฮ้ยอย่าอย่ามากระตุกนะ
ที่จริงก็อาบน้ำได้แล้วแหละอาบน้ำได้
อาจารย์มาเอาน้ำราดหัวหนูให้หน่อย คนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่ถามฉันเขาถาม ไอ้มาเอาน้ำราดหัวให้หน่อย อุ้ย
เป็นอะไรจักจีจักจีกะจีอยู่เนี่ยฮะ
สักสี่ห้าชั่วโมงนั่นแหละ
ไม่ใช่สี่ห้าวัน
โอ้ ลากสายยางมาล้างตรงนี้ให้หน่อย
อ่าเอามาเอามาเอามาสวมขึ้นมา
นูปล่อยสินู
สวมขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวแข็งเลย
เฮ้ยมีหมวกใครไม่มีใช่ปะ
อ่า
ยิง
หมวกเรา
อ่าสวมเข้ามา สวมหน้าผากเข้ามาสวมหน้าผากเข้ามา
เอาเองไปล้าง
เออเออเอออ่าลงอ่าไปไปตกแต่งให้กันตอนนี้ไปจัดให้ดีๆ อ่าใครเข้ามาอ่าใคร
เบล
พิงกี้ไม่ต้องหมัก
เบล
โอ๊ย
หมักแล้วปะ
แม่ทำเร็วๆหน่อยพ่อไม่เอาอ่ะ
เอาทำดิ
พ่อหมักดีๆดิเอาหมักดีอ่ะ
อ่ะ
อ๋อแล้วมันอย่าช้าอย่าช้า
ต้องหมักด้วยเหรอ
เอาอย่าช้าดิ
กี่นาทีแล้วเนี่ยกี่นาทีแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก
แม่
เอาพิงกี้ไม่นั่นพิงกี้อ่ะ
หนูจะไปล้างผมแล้วจ้ะ
เอาไม่ไม่สาดเหรอ ไม่หมักเลยเอาเร็วๆมันจะนั่นก่อน
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะแน่นหมด
แสบมือ
โอ้ยพี่ก้องหยุด
มันไม่พอมันไม่พอ
ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องไปซื้ออีก ขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆช้า
เออค่อยๆดิเชื่อฟังแม่หน่อย
ต้อง
ช้าช้าช้าหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไปเชื่อฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่หล่นอยู่บนพื้นเดี๋ยวโกยมาให้
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
ราดทั้งโคกเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
เอาไม่ต้องเหรอ เอาน้ำหน่อยไหมน้ำน้ำ
ไม่ไม่ให้มันอยู่ข้างในก่อนให้มันอยู่ข้างใน
โอ้ยแสบ
มาทางนี้เร็ว
อ้าว อาจารย์หมดแล้ว
เอานั่งลงไป
อะไรอ่ะทำไม
เอานั่งลงไป
ฮะ
นั่งนั่งดีๆนั่งเอาไม่นั่งก็ไม่
ไม่นั่งก็ไม่นั่งเอา
มันจะหมดแล้ว
นั่ง
ไปก้มอย่างนั้นนะฮะไปก้มอย่างนั้นมัน
เนี่ย
อ้าว
ก็ เอาโคกสวมหัวเลย
อยู่คนหลังสุด
ล้างสุด
พอแล้ว
เอาใส่เข้าไป
มิวสิกอย่าบัง
พิง
มิวสิก
น้ำมันไม่พอเอาเทไปอ่ะ น้ำปลาลงปลาล้ามาใส่เข้าไปวะ ไม่มีดอกลงไปกลัวไม่ได้ผล
ดูหน่อยไม่ได้ไง
โอเคโอเค
พี่เอาหัวมาใกล้ทำไม
อ้าวเอาเอาเอาหมวกมา
เก็บภาพไว้อ่ะ
เอาหมวกหมวกไหน
เอาหมวกมา อ่าเอาเอาสวมเลย สวมเข้ามาเลย
เงยก่อนเงยก่อนเงยเงยไป
สวมข้างล่างก่อน
เห็นหน้าเองเต็มเต็ม
ไม่หมดไม่ยังไม่พอเลยเนี่ย
โอเคอ้าวไปจัดแต่งเลยเนี่ย
ทำไมซื้อมาแค่ขวดเดียวอ่ะ
จัดแต่งก่อนเลยนะนี่
อ่ะ
สองขวด
พิง
พี่ช้างกดเล่นอ่ะ
พิงอยู่ดีพิงก็มากด
อย่าไปกดต่อ stop เลย
เอาไปจัด
stop เลย stop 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 กด
ไปจัดทรง